ต่อไปนี่เป็นพระเอกหลานชายของผมอนาคตไกลพระเอกโชคดีเทวราชทีมงานของพระเอกคณะโชคดีมีสุขนะครับจะมาขับร้องด้วยงานเพลงที่ชื่อว่าวอนพ่อตากสินนะครับเชิญครับรับฟังจากพระเอกโชคดีเทวราชวอนพ่อตากสิน และท่านจะมอบรางวัลรางวัลก็ ขอบคุณอย่างสูงจะเป็นแบงค์หรือซื้อพวงมาลัยซื้อกับคนขายนะ และท่านไปมาคล้องได้คนขายมาคล้องก็ได้ถ้าเขาซื้อหน่อย ท่านจะซื้อนะ พระ <laughs> เออ นมัสการนะ หลวงพี่สอนหลวงพี่ตั้มนะ
กรุง ธนบุรีนามนี้ดังไปทั่วถิ่นสมเด็จพระเจ้าตากสิน ยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมา เกริกก้องเกรียงไกร วงเวียนใหญ่ผ่านไปบูชา พระสงฆ์นิกรทั่วลา
คุณนะขอบคุณครับ
ต่างก็มา ขอ พร ชลบุรี ยังมีลูกมีคนหนึ่งเสียใจเสียอย่างสุดซึ้ง หวังพึ่งจึงมาวาวอน แฟนลูกนี่หายอยู่โรงงานใหญ่จากไปจำจรตามหาทั่วตรอกซอกซอนตามที่นอนไม่หวนมา น้องไปอยู่ไหน รู้ไหมใจพี่จะขาด นั่งรถอุบลโคราชประกาศ หวังพบน้องนางขอนแก่นอุดรเมื่อครั้งก่อนที่เราเคยมา ทำข่าวพี่ป้านา บอกไม่มา แล้วตั้งนานธนบุรี ตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น หวังพึ่งองค์พ่อตากสิน ให้แฟนคืนถิ่นสงสาร บนพวงมาลัยร้อยพวงใหญ่วางไว้บนพานเจ็ดวันหากไม่กลับบ้าน ห้องนอนคือสุสาน เรือนตา
พระเอกโชคดีนี่อยู่ชั้นม สอง ขึ้นม สาม โรงเรียนเมืองใหม่ จะมอบรางวัลรางวัลขอบคุณนะครับ เป็นพระเอกในทีมงานคณะโชคดีมีสุข ทีมงานโชเล่ชาติรักนะครับ
ธนบุรี ตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น หวังพึ่งองค์พ่อตาก ดิน ให้แฟนคืนถิ่นสงสาร บนพวงมาลัยร้อยพวงใหญ่วางไว้บนพานเจ็ดวันหากไม่กลับบ้าน ห้องนอนคือสุสาน เรือตาย
เป็นยังไงครับเป็นเด็กที่มีความสามารถนะวอนพ่อตากสิน จากพระเอก โชคดี ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับขอบคุณนะด้วยใจจริงจากทีมงานลิเกโชเล่ชาติรักขอบคุณนะครับ